ใหม่มาอีกแล้ว ขนมโอเดงย่าแถมการ์ด dragonballz กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แบบ นี่ ข้างในก็จะมีการ์ดหลายแบบให้เลือกตั้งแต่ระดับ common rare super rare และมีแบบโฮโลแกรมเลเซอร์ด้วยนะ หาซื้อได้แล้วตามร้านชำชั้นนำทั่วไป
Yes ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Jacky Figure Z นะ ก่อนรับชมคลิปนี้ขอพลังให้เราด้วยนะ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร เอาละขอให้สนุกกับการดูรายการ Jacky Figure Z นะ ขอบใจมากทุกคน Jacky Figure Z
สวัสดีครับ พบกับรายการ Jacky Figure Z นะครับ วันนี้เรายังอยู่กับกระแสของการ์ดโอเดงย่านะครับ ที่แรงมากๆนะ วันวางจำหน่ายเมื่อวานนะครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะ แต่หาของไม่ได้เลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นนะครับ สั่งออนไลน์ก็ไม่ได้นะ อ่ะ อันนี้มาดูผลประกอบการเพิ่มเติมของผมครับ ถือว่าเป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปแรกนะ อันนี้ผมเก็บไว้ในกล่องแคมปัสนะครับ Spider-Man มันแบบพอดีการ์ดเลยนะ นี่ ก็ส่วนตัวผมหาได้ทั้งหมดมาประมาณ ยี่สิบซองนะครับ ก็มีซ้ำบ้างนะครับ อย่างนี้ใบซ้ำเนี่ย ผมจะแยกไว้ แล้วเดี๋ยวจะไปขายหรือว่าไปแลกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า โชว์บางใบนะครับ แต่ที่เด็ดก็คือนี่ผมได้ฟลอยเพิ่มมานะ แล้วก็แบบปั๊มทองนะเนี่ย แล้วเมื่อเราได้ปั๊มทองมาแล้วเนี่ย จะเก็บรักษาการ์ดยังไงใช่ไหม ผมมีนี่ซองใส่การ์ดมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะ นี่ โดยที่ผมเลือกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่สยามบอร์ดเกมนะครับไวโอเลตอะไรวะเนี่ย เอมิสทิสเหรอ อ่า ก็เลือกที่แบบไซส์ขนาดแบบ ห้าสิบหกคูณแปดสิบเจ็ด เซนนะ เอ้ย แปดสิบเจ็ด มิลสิ หนึ่งซองเนี่ยจะมี ห้าสิบ sleeve นะครับ ก็คือ ห้าสิบ ซองนั่นเอง แล้วก็ความหนาของพลาสติกคือ หกสิบ ไมครอนนะครับ ก็มันจะแบบเหนียวขึ้นมาหน่อยนะ เพราะว่าการ์ดโอดิงย่าเนี่ย ด้านกว้างมันประมาณ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก เซนนะ แล้วก็ความยาวของมันเนี่ยก็ประมาณ แปด เซนนะ ก็เท่ากับ แปดสิบ มิลใช่ไหมคือถ้าใช้ใช้การ์ดซองเนี่ยก็จะแบบพอดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ test กันดูนะ ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พลาสติกใสอย่างนี้ นี่ ก็ใส่เลย อ่า พอโหลดลง sleeve แล้วเนี่ยก็แบบถือว่าพอดีเลยนะ แต่จะเหลือด้านบนไว้นิดหน่อย ซึ่งก็แบบไว้ให้เราแบบหยิบง่ายๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาใส่ของแรที่เรามีตอนนี้ก่อนดีกว่านะ ก็คือใบฟอยล์วิบวับเหล่านี้นะครับ ต้องเก็บรักษาให้ดีๆหน่อย เพราะ อาจจะมีราคา สูงขึ้นมาก็ได้นะ ตอนนี้ ใบ rare แบบนี้นะครับ ผมเรียกใบ rare นะ คือในกลุ่มเขาเรียก เอส อาร์ แต่ความจริงไม่ใช่นะ เป็นแค่ R rare ก็พอนะครับ ว่าเป็นใบฟอยล์แล้วก็ตัวอักษรไม่ได้ปั๊มทองนะ ส่วนแบบ เอส อาร์ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ฟอยล์แล้วก็ปั๊มทองนะ เพราะว่าโอริงย่า สูงสุดที่เขาหากันนะครับ ก็คือใบ เอส เอส อาร์ ใช่ไหม rank ของมันก็คือ เอส อาร์ สูงสุด เพราะฉะนั้นไม่มี ยู อาร์ นะครับ ยู อาร์ นี่จะ rank มันจะแบบสูงกว่า เอส เอส อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นได้แค่ เอส อาร์ Super Rare เท่านั้นนะครับ นี่ อ่า สักใบนะ โดยตอนนี้ในตลาดนะครับที่สำรวจราคามานะ ใบพวกอย่างเงี้ยครับ ปั๊มทองเนี่ย ราคา หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ ก็ถือว่าแบบโอ้โห แพงอยู่นะ คนยิ่งกว้านซื้ออีกครับ หาซื้อยากนี่ เท่านี้ใบฟลอยของเราก็จะได้รับการดูแลนะครับ โอเค ขอตัวไปใส่โหลด sleeve ลงกับพวกการ์ด normal อย่างนี้ก่อนนะ ผมจะเก็บให้ได้ เก้าสิบสี่ แบบเลย โอเค เดี๋ยวถ้ามีแบบอัปเดตซื้อสมุดมาใส่เพิ่มเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวแนะนำกันให้ชมอีกนะ โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนใครจะดูคลิปอื่นในช่องรีวิวของเล่นอะไรเงี้ยก็ตามไปดูได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ